แสงอีหยังว่าซั่นเนาะไฟอีหยังแบบมันวนเวียนไปแถวๆนี้นะพี่น้อง คือถ้าเฮาก็ตกใจเนาะเฮาก็ย้านแบบขี้ลักก็แม่นเพราะว่า หัวอาหารหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็กับของทุกสิ่งทุกอย่างบ่ทาเพิ่นเอาลงมาอันเชื่อมอิหยังก็เชื่อมเชื่อมฮ้านบ่
นี่ แม่นบัดนี้ขอได้เอาขึ้นเบิดแล้วบัดนี้
มันสิมีตู้เชื่อมใบอันน่ะอันเครื่องเจียสวงสว่านเนาะก็คิดเป็นลายแง่มุมเนาะยามมื้อเช้าพี่น้องก็คิดว่าย้านแบบขโมกขโมยแบบว่าเพิ่นสิเข้ามาแบบเอาเครื่องเอาของหรือว่าเอาหัวเอาหออาหารเราไปเนาะเพราะฟ้าเนาะ พาเบิ่ง กลางทุ่ง
บ่ได้เห็นภาพบรรยากาศนี้จะโดดเนาะสามุก
วิวเขา อันนี้ค่ะเป็นหน้าข้าเจ้าเด้อพี่น้องพี่หน้าทางสามมุกดาอยู่ทางนี้เนาะทางลุ่มพี่
ในสมุกมันสิเป็นได้ แต่ชีน้ำมื้อเช้านี่ก็
อืม กระปูอ้ากระปูนะเอาแล้วก็กระปูนะ
โอ้โห
อะโกย
เขาว่าสิเอาขึ้นไปเป้งน้ำหนองลงสานี่ไง
เบิ่ง อ้ากระปูได้ตัวได้ป่ะค่ะ นี่หอยกับหอยเชอรี่เนาะ กวานตากระบะเถย
ไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ยสามุกนี่ เบิ่งลูก พอดีว่ามันปากทอนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
ปากทอง
ทางลูกเพิ่นพลาดตกลงนี่ บึ้มลงนี่ ใครในสามุกเพิ่น เอาทาน
แน่แม่ว่าอยู่
เปียกเบิดเลย เลิกเติบได้สมุกเอ้ยนี่พี่
บ่
เพียงกลางขาข่อยพุ่นเด้นี่
บ่ข่อยบัดย่างมาแต่ท่านน้องเพิ่นลิ้นในนี่เนาะบ่ท่าบัดจับอันนี้เลยคิดว่าเพิ่นสีนั่นนะพี่น้อง
เฮ้ยสามุกเอ้ยไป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 
โอ้ยเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูก ไปขึ้นมานี่
อันนั้นเขาว่าอยู่เนาะ
โอ้ย
ยามน้ำน้ำในนี่ยาก ย่านนี่เนาะปุ๊
อืมสามารถพาเราลงมาเปียกสิ
เปียกตัวเราหามาป่านเรายำขาดสามุกเอ้ย
เออ
ผลงานเนาะ
แต่ว่านี่ค่ะ อืมเอ้า
ว้าย
บาทา เอาปลาตอนใหญ่ลงแล้วลงแล้วเอาเอาเช็ด เห็นบ่มันตีนนะ อ๋อพี่น้องเนาะ ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่หากระเซ้าพี่น้องเอ้ยกระโพดกระโพด น้ำออกแกง น้ำท่วมไปทางเล่าหมูพี่น้องเลย น้ำไหลลิ้นได้ยะ
น้ำนองอะล้น
สบายดีอีละสุจาพาลุปาลุงในลูก ใจเออ <laughs> เอามื้อนี้เปิดภาพขึ้นมานะพี่น้องเนาะอยู่กับน้องลิซ่าพี่น้องเลยกับมื้อนี้ทางสามมุกดาสี่พา
อืม
เอฟ ซี ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ อ่าเล่าหมูหรือว่าทงไฮ่ทงนาเนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนอ่าลงไปเบิ่งเข้าพี่น้องเลยเนาะว่าเป็นจังใดใกล้สิพอเกี่ยวหรือบ่เดียวไปคือสีเหลืองๆหักสามมุกดาก็ยังบ่ได้เคยลงไปจักเทื่อเนาะ
สามุกบ่ได้ลง ตั้งแต่พุ่นจักเหรอ
ตั้งแต่ว่าแล้วก็ลงไปสองเทื่อ <laughs> โดยป้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งไปส้มเพราะว่า
อืม
เพิ่นว่าพายุเข้าบ่บ่ท่า
แม่น
อ่า
เพราะ ตะกี้เพิ่นว่าบ่ฮอดวันที่สามสิบบัดนี้ผู้คนมาฮอดที่สี่
ป๊าดมื้อนี้หานักแฮงที่สุดเลยได้พี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า ตกตั้งแต่ยามเมื่อคืนเนาะปะท่าหากะห้วยบางหนึงนี่ได้พี่น้องเนาะเบิ่งน้ำกะไหลดินไหลหญ้าป่ะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้อง
แม่น ผู้น้องผู้ ตันเลยทุกที่พ่อแม่พี่น้องเลยผู้นำ
อันนี้ค่ะเป็นทางเลยพี่น้องเนาะทางน้ำเสีย
แม่น น้ำนองอะ ล้นเรียบร้อย
อ้าวปลาทาปลาเฮาไปสิบ่เบิดแล้วบ่นี่
แล้วเขาว่าสิไปเอาแยงมาใส่ไปเอาแยงตัวบ่อนข่อยใส่คะน้าเมื่อวานนี่ เอามาสิเปงออก
โอ้ยนี่เนาะบ่ได้แล้วนี่ ปลาปล่อยไปเบิดแล้วนี่
ตะกี้ข่อยใส่ทออยู่หั่นใส่ทอแล้วมันทอน้อย
ปลาไปเบิดแล้วนี่นะมื้อนี้ปลาหุ่นยุบนี่แหละ
น้ำจนล้นเนาะ ข่อยลงมาเกลือหมูช่วงเที่ยงนี่ล้นออกเต็มเบิดนี่
ปลาไปเบิดแล้วนี่
อันนี้มันยุบนี่เลยนี่
แต่หารู้สึกว่าน้ำหนองเฮาคือสีใสๆเนาะแม่เนาะ
อืม
ตอนนั้นคุ้นขุพี่น้องเลย ไปเดี๋ยวพา เอฟ ซี ไปเบิ่งบรรยากาศแถวทงไฮ่ทงนาเนาะส่วนหลายมีแต่พาไปถ่ายทำอ่าสายบุญพี่น้องเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศทงไฮ่ทงนาก่อน
โดย มื้อนี้สมุกหยุดเนาะ เพราะว่าฝนตก <laughs> ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่
พบกันบ่ได้
ก็ น้ำไหลดินในหญ้า ผู้คนก็ ทรงผ้าหัวบ่ <laughs>
ดีรอเนาะ
ค่อยว่าฝนตกมานี่ได้แล้วหามื้อเนาะสมุกเนาะ
แม่นตะกร้าวกระตกอยู่มันก็บ่ได้แห้งขนาดมันบ่ได้หนักขนาดนี้เลยพี่น้อง
แต่ว่าเมื่อคืนนี่หนักแฮงชุด เหยียบฮอดมื้อเช้านี้เลยเนาะ
อืม เดี๋ยวสต็อปแล้วก็ลุกไปพุ่นก็ได้บ่คะ มันหลายนาที
บัดขามาเฮาจังสิได้เบิ่ง คอกหมูเนาะเข้าไปเบิ่งเจาะเบิ่ง มื้อนั้นทางบ่าวทา บ่ได้เปิดไฟเหมือนเนาะสมุกเนาะ อันทางข้างๆบ้านเพิ่น เพิ่นว่าบ่ฮู้ว่าเพิ่นเห็นหยังเห็นหยังสมุก เห็นไผหยัง
ไฟปริศนา
ไผปริศนาอยู่แถวนี้พ่อแม่พี่น้องเลยใกล้คอกหมูบ่าวทานี่แหละ สาวมุกก็เลยระแวงบัดนี้
อัน คือมื้อนั้นฝนตกเนาะพี่น้องมื้อพายุเข้ามื้อมื้อที่สองเนาะแล้วบัดนี้ อันปกติก็ทางทางบ่าวถาเพิ่นสิลงมาเปิดไฟทุกมื้อเนาะ
โอ้ย
แต่ว่ามื้อนั้นหาสาวมุกดาก็บ่ได้เอะใจเนาะเพราะปกติพอเพิ่นสิลงมาเปิดเนาะแต่ว่ามื้อนั้นหาลืมบ่หรือว่าใดๆ
มื้อนั้นข่อยตั้งบ่ได้เปิดเพราะว่ากับ ว่ามันอันนั้นอยู่นะคิดว่าไฟแสงอาทิตย์มันสิคุ้มกุ้ม
พอฝนตกมัน มันบ่กุ้มแล้วเนาะเพราะว่ามันฝนตกบนมื้อมันบ่มีแดด
แม่นบ่นี่แหละ
แล้วบัดนี้ ทางนั้น <laughs> ผู้ญาติเนาะพี่น้องเพิ่นนางเพิ่นน่ะเพิ่นเบิ่งเพิ่นน่ะแสงอิหยังว่าซั่นเนาะไฟอิหยังแบบมันวนเวียนไปแถวๆนี้นะพี่น้อง คือทางเราก็ตกใจเนาะเราก็ย้านแบบ ขี้ลักก็แม่นเพราะว่า หัวอาหารหั้นนะพี่น้องเนาะแล้วก็กับของทุกสิ่งทุกอย่างบ่ทาเพิ่นเอาลงมาอันเสื่อมอิหยังก็เสื่อมเสื่อมห้านบ่
นี่ แม่นบัดนี้ขอยได้เอาขึ้นเบิดแล้วบัดนี้
มันสิมีตู้เสื่อมใบอันน่ะอันเครื่องเจียสวงสว่านเนาะก็คิดเป็นลายงี้มุมเนาะยามมื้อเช้าพี่น้องก็คิดว่าย้านแบบขโมกขโมยแบบว่าเพิ่นสิเข้ามาแบบเอาเครื่องเอาของหรือว่าเอาหัวเอาหออาหารเราไปเนาะเพราะหัวอาหารก็แพงเด้พี่น้องเพราะว่าทางสาวมุกดาก็ไว้ที่เบิดเลย
แม่น
เป็นหัวอยู่แต่ว่าทางเราบ่ได้ล็อกเนาะ
เพิ่นมาอยู่แถวนี้ได้สมุกเว้ย
บ่
แถวนี้ต้นกุ่งน้อยๆ
วันนี้
ใกล้
วันนี้เพิ่นเว้าแล้วเพิ่น
คอกหมูนี่ได้เพิ่นนะ
เพิ่นว่าคันสิว่าไฟคนก็บ่แม่นหั้นนะพี่น้องเด้
แต่กี้ข้อยสิว่าอยู่พุ่นแต่กี้ได้ยินเพิ่นเว้าคิดว่าอยู่พุ่นบาดเพิ่นไปสอนคนใกล้ๆนี่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่
บัดเว้าไปเว้ามาแล้วว่า แสงเนาะพี่น้องแต่ว่ามัน
เราก็บ่ฮู้ว่าเสียงเนาะแต่เราก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
แต่ว่านี่ก็เว้าเว้าพื้นเนาะพี่น้องแต่ว่ามันก็ตามบ้านนอกของนาเรามันก็ยังมีอยู่พี่น้องเนาะแบบของอันหมู่นี้
อืม
เพราะว่าแต่ว่าสาวมุกดากับบ่าวทาค่ะบ่เคยเห็นแต่ว่าคนที่เขาอยู่แถวบริเวณในริมใกล้ห้วยใกล้นี่อะหน้าแถวบริเวณนี้เขาเจ้าก็ว่าเคยเห็นเนาะแต่ว่าอันนี้ก็เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่เพราะว่าทางเราบ่เคยเห็น แต่ว่ามันก็มีเบิดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แม่แต่ก็บ่อยากเห็นดอกเนาะสมุก
แม่นก็นี่อันอุ๊ย
นี่สมุก
อิหยังเข้าขาข้อยบ่นี่
สั่งว่าแท้
ฮะ
ฮะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตน ตื่นนะ
อันยื้อให้พี่น้องเบิ่งแหน่ว่าทาเนาะข้างๆนี่ก็มีแต่ปลา ปลาเต็มไปเลย
เนาะ มีแต่ทางป่าป่าข้างนี่
แต่ถ้าข้ามมาทางนี้ก็
ทางนี้ใครแน่ทางนี้ หาแต่ว่ามีแต่เฮือนคนอยู่ทางเทิง
มีแต่เฮือนอยู่ทางเทิงเนาะ มาเดี๋ยวไปเบิ่งพุ่นน่ะ
หลุมพุ่นกะแม่นให้นะ หรือว่านี่ก็มาสาเหตุเป็นหัว ขามานี่ก็เป็นไห้นา เข้ากับผมแม่พี่น้องเอ้ยตัวนี้บัดหากำลังกลมตัวนั้นบัดชุกเลย จักจักแนวใด
บ่ทา สิได้เกี่ยวข้าวยางน้ำอีกแล้วปีนี้เนาะ อันนี้ค่ะเป็นข้าวบ้านหางามงามเนาะอัน
มึงนี่ ล่มนะพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้
มึงนี่อันนี้ดอกเขาเอาพอเป้งน้ำออกไปเลยเนี่ยท่อท่อกระลึงออกแล้ว
อืม ใกล้สิได้เกี่ยวแล้วเด้นี่เนาะ
ให้กลัวปูสะ
ใครอยู่ยังหากระซำนี้ยังโอเคอยู่
พอถ้าขึ้นมันแดดนี่ประมาณทิศหนึ่งทิศหนึ่งสองทิศนี่เขาว่าเรียบร้อย
อืม
พอดีเกี่ยว อันฝนอีที่หึมลงตลอดเนาะ หรือว่าก็
อันนี้ค่ะเป็นข้าวหน้าวานเนาะบ่ค่ะ
ป้าผีได้สมุ
ไปทางพี่บ่
ป้าพุ่นงูพุ่นเลย ฝนก็ลงแต่เมื่อคืนนี่เนาะ
อ้าวบ่ค่ะคณะขาดบ่นี่
อันนั้นมันลุลงไหนนะมึงนี่ พ่อแม่พี่น้องเลย ทอลุลงเลยตัวบนนี่ เขาก็เลยบริปั่นเลย
เปิดคลิปอยู่บัด
เปิดอยู่
อันนี้เป็นข้าวหน้าหวานเฮากับสองไห้นี่กับสิไข่แน่เนาะบ่ถาปีนี้เนาะ
แม่น
อันนี้ก็งามอยู่
เบิดนี่น่าเจ็ดให้เนาะ
หน้ากับบ่ได้ลวกบ่ได้พ่วงบ่ได้พายปานใดนะ อ้าวบ่ขาเอ้ย ยังแท้อยู่เนาะ
น้ำมันนี่ก็เนาะผู้ อ้าวน้ำเนาะ แบบโบกได้เลยสมมุติเว้ย โคตรว่าน้ำ แบบธรรมชาติ
อ้าวบ่รู้ว่าขาผูกโอนเพียงเพียงเนาะทำไมล่ะ
น้ำเนาะ โอ้ ฝึกดี ผลดีขนาดเนาะ
มีพี่น้อง
มาดีมาดีตอนปลาย
อันได้เนาะ
มันซ้ำท้ายอ๋อสิร่นเนี่ยสมุกนี่ ร่นนี่ขาดกระคักอันนี้ ตายตัว ตายตายมันนี่ อืมเดี๋ยวพาตกเด้อเนาะ น้ำสิร่นขนาดเลยพ่อแม่พี่น้องเลยนะ
ร่นนี่ขาดเนี่ยน่าจะบอลป้านปีกายนี่เห็นหรือว่า
ป้านบริการนั่นบนนั่นน่ะ งานเขาเลยคำขาดเนาะสมุก อ้าโต เป็นแซมคันอันนี้ พลึกแท้อันนี้
เขาเนาะก็บ่อยากงามแต่เนาะผมเนาะ
อืม
อันนี้ค่ะเป็นหน้าค่ะเจ้าพี่น้องหน้าสาวมุกดามีแต่สองไห้แล้วมาแล้วค่ะ
มาพี่น้องอยู่เนาะ
หน้าเจ็ดไห้แล้วก็ทั้งหมดเนาะ
แล้วก็ให้ไงสองให้นั่นแล้วก็ให้น้อยสามให้นี่ แล้วก็สองให้นี่เรียงกัน ภาพก็จากสั้นแน่น้อยหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่าสมุกเพิ่นบ่ได้ใส่ไม้กันสั่น เพราะว่า ย่านฝนตกเนาะย่านมันถึงน้ำ
แล้วไปหาจะแบกเปลี่ยนหอยว่าบันสมบัติจ้ะ
ฮะ มาสมา
แบกเปลี่ยนก็สมบัติ อ่ะสบายดีเด้อทางมาทา
โอ้ยสบายดี
เด้อ ไปพี่น้องเลยค่ะเลาะ
พักกันยังกะงามอีกเนาะ
งามธรรมชาติเนาะ พาเบิง กลางทุ่ง
บ่เห็นภาพบรรยากาศนี้จะโดดเนาะสมุก
วิวเขา อันนี้ค่ะเป็นหน้าข้าเจ้าเด้อพี่น้องพี่หน้าทางสามมุกดาอยู่ทางนี้เนาะทางลุ่มพี่ แต่ว่าเป็นหน้าขาวว่านเพราะว่าปีนี้ก็โอเคอยู่ได้พี่น้องเบิ่งเดี๋ยวกลับกล้อง ขอยว่าใครกลัวปีกายอยู่พอหญ้ามันบ่ได้หลายปานใดเด้นี่
ก็ฉีดยาได้แถวนี้
แม่นบ่ โอ้ก็โอเคแล้วส่ำนี้เนาะ
น่าก็ฉีดให้นั่นก็
อือ
แต่ว่ายาก็ยาเดือแต่หน้านั่นสมมุติไป
ใกล้แล้วบ่ทา บ่
เดือนนั้นเดียวหรอก
แต่ก็บาปเนาะ
เออ
ก็โอเคอยู่
กับปุ๋ยก็โอ้ยคือว่าแต่บ่มีเงินมีคำปีนี้เนาะ
คุยกับการเงินมันติดขัดกะซะ
บ่เพียงพอ ปุ๋ยสองสอบ
<laughs>
ก็เลยอันทำนี่
อืม
ปีละสมุก
เฮ้ย อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ยแต่ว่าไฮนี่บ่อยากงามปานใดเนาะแทนที่ไฮนี่ต้องงาม
ฝนตกเพิ่นก็นะคะน้าเพิ่นก็เริ่มเพิ่นก็ว่าคะน้าขาดบ่นะ
เข้าให้นั่นเนาะของเพิ่นนะคักแน่ดิพี่น้องงามแฮง
ของเพิ่นก็สมุกสิร่นอยู่เด้นี่
บ่
บ่แน่พ่อแม่พี่น้องแนะนำนะ แซมข้างในกันนะ
ฝนตกดีรอเนาะ
คนดีคักดีนี่ จับจับหัวพอลูกจับจับ
จับเด้อตกเด้อ
ป่าบ่สมุก
เอาละ โอ้ยันแมนอยู่ข่อยเบิ่งนี่หนัง มัวปลาแซ่ๆพี่น้องแต่เฮา หน้าอยู่แบบนี้แต่มัน ค่อนข้างว่าบ่บ่ค่อยแบบมานปูมานปลาปานใดเนาะแต่มันต้องใกล้ห้วยใกล้ห้องคลองบึงผู้ผู้ที่เพิ่นอันได้ปลาเดี๋ยวไปสิเห็นแยงสีเขียวๆพุ่นเนาะ อ๋อนุกนุกนุก
มีห้างมันจักสมุก มีห้างมันน่ะ
อันนี้อันนี้ข้าวกลางบ่เฮ้ยหรือข้าวอันยังนี่ ข้าวนี่เฮาโตมาแซมหั่นนะว่านี่
เฮามาดำเนี่ยสมุก อือขาวแซมนะ
ข้าวกลาง
มื้อนี้เพราะว่าขี้ง้อขี้ได้ โอ้ยเนาะ
โอ้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวกลับกล้องให้เบิ่งก่อน
เกี่ยวแล้วมันมันหาก็
อันนี้ข้าวกลางได้พอเลยนี่ เนาะ
แม่น
ข้าวกลางตัวนี้ตัวนั้นน่ะข้าวดอพี่น้องเนาะ นี่ข้าวกลาง
จุดกลางกับพวกกระเทือนนั่น
ไม่ใช่ตอนจ้ะนะบ่ท่า นี่บ่
ปุ่นปุ่น
ไม่ใช่
พวกใหม่
ไปผู้ โอ้ยข้าวหน้ากับบ่อยากงามปานใดทุกคนปีนี้เนาะ กะกะแดนนะเนาะเพราะว่าเฮ็ดหน้าบ้านนะพี่น้องเอ้ยหน้าบ้านกะ แบบเฮากับ บ่ค่อยได้แบบขายงขายาแบบคือจังพี่น้องอยู่ไทยเนาะ อันนี้ ขั้นแดน สุดแดนหน้าพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นหน้าพูดแม่ของ แม่อันแม่บาทาเนาะ
นาต้อนทำมกพี่
ใช่
พี่
ใช่ตอนน่ะ
โมเมนต้อนอันนั้นเอานะเอาเนี่ยจะโทรจิหรอ
ไม่ใช่นะ
น่ะ
อันนี้
พี่เออ
<laughs> อ่ะลองมึงดู
บ่อ๋อน้ำกระลายพ่อพี่น้องเลย
ใช่ตอนหรือมีหยังก็จะว่านะ
เอายิงใส่ท่อ
เออใส่ปากท่อ
อันว่าลงมาเมื่อเช้านี้ได้กระปูสามตัวก็เมื่อกี้หอยครึ่งคู่
<laughs> จะว่าแต่อย่าหัวแล้วก็ว่าทา
เมื่อนี้ก็เลยบ่ได้ถืออย่างลงมาใส่
กะ
ล้นบ่ได้ขาน้ำเมื่อเช้านี่น้ำ
กะว่าลงมามาเยี่ยมเมืองซื้อนะพี่น้องไง
โอ้ป่าชิวสมุก
เอ้ย มีบ่เฮ้ย
ป่าพอได้มุกป่ะ
เอายิบใส่ใบตองก็ได้คันใดอะ
เฮ้ย
หมูเราเอาขึ้นมาถอกใช้มีแต่ปลาว่าเจ้าของเอาขึ้น
โอ้สมุก
มีบ่เฮ้ย ใช่ปะฮะมียังนะ เออเออเออ
มึงเด้อ
เฮ้ย มีใบตองวะหาใบตอง
ก็ก็
อืม คืออยู่ว่าบ่ทา
ฮะโอ้ป่าชิวหลายอยู่ด้วย
เออเอามือมุกแล้วบ่ทาอู้ใส่ผักกะยิง
นั่นสิพ่ออู้อยู่บ่
<laughs> แต่กระบาบเนาะ
อู้ซะ มันปีกายนี่พอได้กินอยู่ปีกาย
บ่
พอได้เทละมุกเทละอะไรเด้อ
นี่ถอกใส่นี่
ฮึบ
เฮ้ยกระปูนะเฮ้ยอย่ามันไปดิอย่าได้กระปูไว้
พอเอาคู่ลงมา
ตาบอดลงมา
ในสมุกมันสิเป็นได้ แต่ชีน้ำเช้านี่ก็
อืม กระปูอ้ากระปูนะเอาแล้วก็กระปูนะ
โอ้โห
อะโกย
เขาว่าจะเอาขึ้นไปเป้งน้ำหนองลงสานี่ไง
เบิ่ง อ้ากระปูได้ตัวได้ป่ะค่ะ นี่หอยกับหอยเชอรี่เนาะ กวานตากระบะเธอ <laughs> แต่ก็จะไม่ได้เอาเนาะเพราะว่าตัวมันน้อย ใช่ละ ใช่ขี่เราไปที่ อ่าปล่อยคืนสู่ธรรมชาติคือเก่า มันบ่มีอันนั้นเนาะเพราะว่าอยู่เทิงๆก็มีปลาเด้พี่น้องจักสิเอามันก็จักสิมีปลามาแต่ทางใด มีแต่ปลาหนองและคันใดกะลงมา
น่าจะเอาเขาจะเอาขึ้นไปเทิง
เอาขึ้นใช่ตัวใดบัด
ใส่เทิงขอชิเป้งน้ำหนองในยันตกแมลงนี่แม่น ป่าไปเบิด เนาะ อันนี้ก็หากำลังล่น ป่าเวทนี่ก็มันง่ายนะ
อืม ก็เลยบ่ได้เอาเนาะพี่น้องปลาซิวมันตัวน้อยแล้วก็มีแต่ว่าอันนี้
น้อยมันพ่อกระเทิบ
อันนี้มันบ่แม่นหอยนะหอยเชอรี่บ่
ลูกมัน
หอยเชอรี่เนาะ
อ้าวเกือบไปพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ โอ้ยสามุกนี่ เบิ่งลูก พอดีว่ามันปากท่อนี่พ่อแม่พี่น้องเลย
ปากทอง
ทางลูกเพิ่นพลาดตกลงนี่ บึ้มลงนี่ ใครในสามุกเพิ่น เอาท่าน
แน่แม่ว่าอยู่
เปียกเบิดเลย เลิกเติบได้สมุกเอ้ยนี่พี่
บ่
เพียงกลางขาคอยพูดได้นี่
บ่ข่อยบัดย่างมาแต่ท่านน้องเพิ่นลิ้นๆนี่เนาะบ่ถ้าบัดจับอันนี้เลยคิดว่าเพิ่นสีนั่นนะพี่น้อง โอ้ยเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังลูก
สมุกเอ้ยไปไปไป
ไปขึ้นมานี่
อันนั้นเขาว่าอยู่เนาะ
โอ้ย
งามน้ำน้ำในนี่ยาก ย่านนี่เนาะปุ๊
อืมสามพาเราลงมาเปียกสิ
เปียกตัวยอด
แน่แม่ว่าอยู่อย่าดื้อบัดนี้แม่บอกว่ายืนอยู่นี้ก็บอกว่าบ่ฟัง
เลิกเติบได้ผู้อัน พอลงมาซ่อนปุ๊โอ้ยพี่น้องปุ๊อ๋อเพียงหลังคา เนาะจนท่วมเล่าเมื่อกี้นี่ แค่ได้สมุกดึงท่าน โอ้ยพี่น้องเลย
อ๋อขอนมาขอนมาลูกได้
เกือบไปแล้วขอนมาขอนมาลูก ไปไปไปมาเลยไปเบื่อไป
นี่ ถูกปะถูกคุณบ่มาพี่ได้เนาะทางขึ้น
มาคือ คุณคุณก็ได้ อืม
ดื้อแม่บอกแม่
อันนี้ก็สิได้เอาขึ้น
อืมลูก
เอาขึ้นไปใส่นองพุ่นแหละบ้านนี้
ดื้อแล้วลูกน้องตกในนี้เห็นบอกจะตกลงในนี้แม่บอกว่ายืนอยู่ดีๆแม่บอก ตกท่วมเห็นบอกบัด
คืออีกเนาะสมุกเนาะ
เปียกนะ
ประสาทใจจนหายเมื่อกี้นี่ ก็อ่าน
เนื้อเหรอคะ
มันนั่นมันมืนนี่ ยามนี่นี่ อึ๊บ
นี่แม่บอกอยู่เป็นได้ ไม่ดื้อแม่บอกอยู่
อ่ะสิได้สต็อกไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย ถ้าขึ้นไปเบิ่งเทิงบัด ทางนี้เราก็จบพ่อแม่พี่น้องย่านคณะขาดเราก็กั้นใจอยู่ เดี๋ยวทางภาคนั้นขาดไปแล้ว โอ้ อาสมมุติ
บอกหาไว้ค่ะ
เนาะปองบักใหญ่ อุ้ยพ่อแม่พี่น้องเลย ปีหน้านี่เป็นเราสิปาด
อ๋อ
ปา ต
บ่ปานใดดอกนี่แหละเนาะ
เนี่ยเราก็กั้นใจอยู่แล้วกันทีนะ เราหามาป่านเรายำขาดสมมุติ
เออ
ผลงานเนาะ
แต่ว่านี่ค่ะเป็นหน้าของหน้าปูเนาะ
แม่น
เขาเล่างามใช่ไหม
เราว่าใครเนี่ยแต่มันขาดยามนี่เหรอเข่ามันใกล้สินั่นแล้วเหรอ
อืม
ขาดคือยามนั่นป่านพอแห้ง
โอ้
อันนี้ปีหน้ามันจะได้ป่านเนาะ ผลแท้ผลว่าพ่อแม่พี่น้องเลย
โอ้สี่มือหามือเนาะ
อืม ผลนี้ดีรอ ป้าไปง่ายคือปีแรกมันต้องมอง
เอาเดี๋ยว ถ้าเขามาเสียพักกันแย่งได้หันเนาะ
ฮะ
เจ้ามาเมื่อไหร่ก็ออกแมงบ่
เมน มาวันนี้สมุกวันนี้สิได้ เป่งน้ำนองออกมันเนาะยำตกแมลง
อืม
ตกแมลงนี่มันเรียบร้อย มือมือเช้านี่ก็ยังล้นมาเลย เพราะว่าใช้ทอน้อย
โอ้ยถอนนั่นจัน
ฮะ มันนี่สิเป่งเป็นข้องเนี่ยเอาเยงใส่บัดนี่ โอ้เป็ดก็ว่าเป็ดเนาะ
อืม
เต็มปนเบิ้น
อืม
<sighs> ไปทางไหนกันยากเนาะ
หนาวบ่
โอ้ย สบายดีเด้อ
เลย
อันนี้จะได้ออกได้สมุกไว้บัด ใส่เมือง
จะเฮ็ดอะไรบัดนี้
จะได้เอาออก
มายังออกเอาท่อ หมูเฮากะเนาะช่วงหน้าฝนทับหนาวทับ ไปอีดะมึงเนี่ยเป็ดลอยน้ำพูไปเลย เออเป็ดเป็ดเป็ด
หน้าปุ่นเนี่ย
อืม
เปื้อน
ไปมาลำบากเนาะแต่ว่าดีอย่างเสียอย่าง มันซุ่มเย็นกับสองมาก็แบบว่าเราหาอยู่หากินมันสบาย สอนผู้เขาเจ้าอันนั่นน่ะเนาะประภาแบบว่าเขาเจ้าอัน มีไก่หวยไก่ฮองนะเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดต้อนเฮ็ดโต่งนะ
ก็ อันนี้ช่วยเอาทองเอาทองไว้มัน
อืม
ที่เราไป
อืมเอ้า
ว้าย
บาทา โอ้ยเนาะจะกระเบิงไปแล้วผู้เกิดจ้า
มันหลุด มันหลุด
ดีแล้วบ่ใส่อันน้ำหมักจับเนาะตาย ทางน้ำแทงน้ำหมักจับเจ้านี่ก็ได้
เมื่อบริษัทกล่าว
หืม
เจ้าบริษัทคลิปบอกกัน เสียความว่าสาว
เสียบ่ เอาปลาตอนใหญ่ลงแล้วลงแล้วเอาเอาเช็ด
ไป
เห็นบ่มันตีนนะ โอ้เมียงนั่นน่ะ ดำๆมาได้ <laughs> บ่ข่อยคิดว่าลังปลาข้อซะเนาะ
โอ้ย
แล้วเมียงซะนั่นน่ะไหม้บ่
เจ้าก็ว่า ไปว่าพาอีนี่เนาะ
แบะเออแบะลูกละปลาขึ้นไปเนาะบัดนี้เนาะ แม่ปลาทาเฮ็ดอันนี้กันพี่น้องเพิ่นใส่ไปได้เอาอันแยงมากั้นไว้เพราะว่าย่านปลาออกแล้วสิปล่อยน้ำออกเพราะว่ามันอันนี้น้ำมันหลายแล้วพี่น้องเอ้ย
ธรรมศาสตร์
ธรรมศาสตร์ลงโทษ
เอาเงี้ยใส่บัตรเลย
อ้าว่าทาท่วมเล้าหมูเขาแล้วนี่
ไปเชิญมาพูดได้ไหม
โอ้ ในอ่างในละไปพูดบ่เลย เออตู้ หมูก็นอนหมูก็ได้ อากาศหนาว
เอาผลเนาะ หมูกับได้ล่างคอกสองมือ
อย่าแล้วเนาะมันฝนตก เอาโอเคสาวเดี๋ยวทางสาวมุกดาซีขึ้นก่อนเนาะย่านน้องอันลิซ่าเพิ่นหนาวเพราะว่าตกน้ำพี่น้องเอ้ยโอ้ยอีน่าเอ้ยเนาะกา บุญยังมีอยู่พอดีทางสาวมุกดาไปเบานะพี่น้องเนาะให้เพิ่นยืนถ่าก็พอเพิ่น แล้วบัดนี้ผัดกำลังย่างข้ามน้ำมาเนาะทางบาทาประจำนี่ผัดเพิ่นบัดบัดสิย่างลงไปน้ำหั้นนะพี่น้องเนาะบัดสิคิดว่ามันตื้นบ่ ตะรวมลงไปเลยเนาะทางบาทาเพิ่นก็อู้บ่เบิ่งอย่างนี้ อ่ะโอเคค่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะ
สบายด
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงเด้อทางบาทาเด้อสบายดี